ใครชอบเที่ยวต้องฟังเลยนะ เพราะวันนี้โออยากชวนทุกคนเที่ยวไทย แวะเซเว่นเมื่อไหร่ก็ใจฟู เวลาไปเที่ยวเนี่ยทั่วประเทศไทยโอเชื่อเลยนะคะว่าทุกครั้งที่เราได้เห็น เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่าปลอดภัย สบายใจและก็รู้สึกอิ่มท้อง เพราะอะไรฮะ เพราะที่นี่มีทุกอย่างที่เราต้องการ และเปิด 24 ชั่วโมง ครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของจำเป็นในการท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะคะ แม้แต่จะซื้อประกันการเดินทาง จะจองตั๋วรถ ตั๋วเรือแม้แต่ตั๋วเครื่องบินที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ก็สามารถทำได้แล้ว ก็เลยไม่แปลกใจเนาะเวลาที่เราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ใช่ไหมคะ เราจะได้เห็นแม้แต่ฝรั่งมังค่าเขาก็ยังเลือกที่จะแวะซื้อของที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เพราะฉะนั้นเนี่ยโอก็เลยคิดว่าเซเว่นเนี่ยจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านสะดวกซื้อนะ แต่เป็นเสมือนประตูบานเล็กๆ ที่เปิดให้นักท่องเที่ยว ได้ไปสัมผัสความเป็นไทยในแต่ละท้องถิ่นบ้านเรา และล่าสุดนะฮะกับแคมเปญชวนเที่ยวไทยแวะเซเว่นเมื่อไหร่ก็ใจฟูที่ทางททท.และก็ เซเว่นอีเลฟเว่น เขาจับมือกัน อยากชวนพวกเราคนไทยออกไปท่องเที่ยว ไปสัมผัสเสน่ห์เมืองไทยในทุกๆมิติทั้งวัฒนธรรมและของกิน ผ่าน เซเว่นอีเลฟเว่น ใน 77 จังหวัด เป็นจุดพักกายพักใจให้หายเหนื่อยระหว่างเดินทาง แถมยังเต็มไปด้วยของดีของเด่นของแต่ละท้องถิ่น ทั้งอาหารขนมไทย เครื่องดื่มและของใช้ จากผู้ประกอบการ SME ทั่วไทยนะคะ ที่เขาคัดสรรมาให้เลือกซื้อกันทุกสาขาเลย และห้ามพลาดนะสะสมตราประทับ 77 จังหวัด แลกรับของรางวัลผ่าน 7 App เพียงแค่ซื้อสินค้าในจังหวัดต่างๆนะฮะก็จะได้ตราปั๊มตามจังหวัดนั้นๆ สะสมไว้เพื่อแลกรับของรางวัลสุดพิเศษ ถือเป็นแคมเปญที่น่าสนุกมากๆเลยนะคะได้ของรางวัลแล้วก็ได้กระตุ้นการท่องเที่ยวด้วย ได้กระจายรายได้ไปสู่ชุมชนเนาะเป็นการเพิ่มช่องทางการขายให้กับเหล่าผู้ประกอบการได้ด้วยอีก ได้สะท้อนเสน่ห์ของประเทศไทยผ่าน 7-Eleven ที่แวะเมื่อไหร่ก็ใจฟูค่ะ